สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีสานร่มเย็นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ผักที่ควรปลูกในกระถางนะครับ แล้วก็ เวลาปลูกเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวสามารถที่จะ เก็บกินหรือว่าเก็บไปประกอบอาหารนะครับ ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ผมก็ประมาณนั้นเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำอยู่2ชนิดก่อนนะครับผมจากที่ผมปลูกเนาะ หนึ่งเลยก็คือจะเป็นคลื่นช่ายนะครับผักคลื่นช่ายเนี่ยก็เป็นผักที่คู่กับ ครัวไทยอีกชนิดหนึ่งเนาะก็ทำได้ทั้งต้มผัดแกงนะครับ หรือว่าเป็นอะไรล่ะ เป็น ทำเป็นยำอะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาผักพวกนี้เนี่ยเวลามันแตกออกมานะครับ มีกิ่งมีใบนะครับ ประมาณนี้เนาะ วิธีการรับประทานนะครับ เราก็จะเลาะเฉพาะกิ่งของมันนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ผมเราก็จะเลาะเฉพาะ กิ่งของมันนะครับออกมานะครับ ผมส่วน ยอดหรือว่าตัวกิ่งใหม่มันก็จะแตกออกมาใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ปลูกใหม่เลยนะครับ เราก็เลาะแบบนี้นะครับ รับประทานได้เรื่อยๆนะครับ ผมอันนี้ผมปลูกเนี่ยตอนแรกฝั่งนี้เนี่ยผมจะปลูกเป็นพวก ผักสลัดนะครับ แต่ว่าผักสลัดเนี่ยแป๊บเดียวมันก็พอเราเก็บกินมันก็หมดแล้วเนาะมันก็ต้องปลูกใหม่อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าคงจะไม่ปลูกแล้วนะครับ ถ้าเป็นผักในกระถางเนี่ยปลูกผักที่เป็นชนิดที่จะ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บกินได้ตลอดอย่างนั้นน่ะจะโอเคกว่านะครับผมเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็เก็บให้รับประทานเรื่อยๆเห็นไหมฮะเป็นรอยแบบนี้นะครับ แล้วพอเราเก็บเนี่ยมันก็จะแตกแขนงออกมานะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ มันก็จะ เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเร็วจริงๆนะครับ กินไม่ทันนะครับ ทานไม่ทัน ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่แก่ผมก็จะมาเลาะออกบ้างนะครับ อันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับผมส่วน ตัวต่อมานะครับ ผักตัวต่อมาคือเป็น คะน้าใบหยิกนะครับผมหรือว่าผักแคลนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมปลูกอยู่ประมาณ4ต้นนะครับ4ต้นนะครับ แล้วก็ต้นแรกเลยที่ผมปลูกเนี่ยตรงรุ่นนี้เนี่ยผมปลูกเยอะนะปกตินะครับ แต่ว่ามันโดนหนอนเจาะนะครับพอโดนหนอนเจาะเนี่ย ผมก็เด็ดไอ้โคนมันทิ้งนะเด็ดยอดมันทิ้งนะครับ แล้วก็ยังเหลือแต่โคนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมรดน้ำไปเรื่อยๆมันดันแตกนะครับแตก <laughs> กิ่งนะครับ แตกกิ่งออกมาเป็น3กิ่งนะครับเห็นไหมเป็น3กิ่งนะครับ แล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ ผมก็เลยโอเค ไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ แล้วก็เวลาเรารับประทานเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวขึ้นช่ายเลย ก็คือว่าเราจะเลาะนะครับเลาะเฉพาะกิ่งนะครับใบของมันเนี่ยไป ประกอบอาหารหรือว่าไปรับประทานนะครับ เราไม่ต้องไปถอนออกมานะครับ ไม่ต้องถอนทั้งต้นนะ เราก็เลาะมานะครับ อย่างเช่นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะผมก็เลาะตรงนี้นะครับ เลาะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต้นมันก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีหลายต้นนะ แต่ว่ามันโดนหนอนเจาะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็โดนหนอนเจาะนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นโคนของมันนะ มันเพิ่งแตกกิ่งออกมาจากโคนนะครับ ซึ่งมันเจาะเป็นรูผมก็หักออกเลยนะครับ ตรงที่หนอนเจาะแล้วก็ปล่อยมันไว้นะครับ แต่ว่ามันก็แตกกิ่งออกมาโอเคนะครับ ก็ไม่ต้องปลูกใหม่เนาะ ส่วนที่ตัวที่ปลูกใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าจะเพาะใหม่อีกสักประมาณ 5-6 เมล็ดนะครับ เพราะว่า ผมซื้อมาเยอะอยู่ แต่ว่าทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่เข้าใจ ตัวผักแคลเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ไว้2ต้นนะครับ คิดว่าจะแยกอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะ แยกได้หรือเปล่า เพราะว่ามันติดกันแบบนี้นะครับ ถอนออกมาเดี๋ยวมันตายก็เสียดายอีกนะครับ ก็คง เดี๋ยวต้องดูอีกทีเนาะ ส่วนต่อมาก็คือเป็นแบบปลูกแบบในขวดน้ำนะครับ ในขวดน้ำ ก็งามเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กำลังโตเลยนะครับผม นี่ก็เป็นผักนะครับที่ ผมคิดว่าควรที่จะปลูก ในกระถางนะครับผม เพราะว่าอายุมันยาวนะครับ อายุมันยืนยาว แล้วก็เราไม่ต้องไปปลูกซ้ำหลายๆรอบนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถที่จะ ทนนะครับ มันทนต่อ ความแห้งแล้งได้พอสมควรในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับผักสลัดหรือว่าผักอื่นๆที่ปลูกในกระถางเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมเคยปลูกแล้วผม วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่อยู่เนาะ ไปประมาณไปเรียนไปอะไรเงี้ยประมาณ 2-3 วันนะครับ ไม่ได้มารดนะครับ ตัวนี้เนี่ยสลัดเนี่ยเหี่ยวนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ไม่เหี่ยวแล้วนะครับ <laughs> ยังอยู่นะครับ ผมก็เลยโอเค ปลูกตัวนี้ไว้เป็นผักรับประทาน ในบ้านดีกว่านะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมกำลังปลูกนะครับ อันนี้เป็นต้นหอมนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้มันเป็นหอมที่มาจากตลาดมันคง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ผมอยากได้หอมแบ่งมากกว่า เดี๋ยวจะไปซื้อหอมแบ่งมาปลูกแทนนะครับ มันจะได้แบบ เลาะกินใบได้เรื่อยๆ เหมือนตัวอื่นๆที่ผมปลูกเนาะ นี่ก็คือเป็นผักที่ ตอนนี้เนี่ยผมปลูกแล้วรู้สึกโอเคเนาะ เวลาปลูกแล้วเก็บไว้รับประทานแบบว่า ยาวๆนะครับ เราไม่ต้องไปปลูกใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบปลูกผักแล้วก็ชอบรับประทานผักที่ปลูกขึ้นเองครับ ปลอดสารพิษ เป็น ผักที่ไม่มีสารเคมีเนี่ยก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ก็ที่สำคัญเนี่ยผักที่ปลูกในกระถางมันก็ควรที่จะเป็นผักที่รับประทานได้นานๆ เพราะว่าบางทีในกระถางเราจะปลูกครั้งหนึ่งเก็บกินครั้งหนึ่งมันก็ใช้เวลานานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลดเวลาลงนะครับผมลดเวลาในการปลูกก็คือปลูกผักที่มันสามารถที่จะเก็บกินได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ มันจะดีมากนะครับ อย่างเช่น2ตัวนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยอร่อยนะครับ ผักแคลอร่อยมากเลยกรอบด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมเริ่มขยายเพิ่มแล้วนะครับ ค่อยๆปลูกไปทีละนิด เพราะว่าผมไม่ปลูกเยอะนะ เพราะว่า เวลาปลูกเยอะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลองปลูกเนี่ย ถ้าเกิดมันตายมันก็จะตายทั้งหมดนะครับ มันก็เสียดายนะครับ ผมก็เลยค่อยๆปลูกทีละกระถาง2กระถางแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะครับ ว่าถ้าปลูกลงกระถางเนี่ยมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าปลูกลงกระถางโอเคมากๆเลยนะครับ ก็เลย ได้มา เพิ่มนะครับ แล้วก็จะเพาะเพิ่มอีกสักประมาณ 3-4 กระถางนะครับ เพื่อเก็บไว้รับประทานนะครับผมก็น่าจะทันอยู่นะครับ น่าจะรับประทานทันอยู่นะ ถ้าเกิดว่า10กระถางขึ้นไปก็คงเกินความจำเป็นเนาะก็ปลูกผักอย่างอื่นไปแทนนะครับ ก็ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะปลูกผักอะไรนะครับ ที่จะกินได้นานๆเนาะ <laughs> ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำผักนะครับ ที่ปลูกในกระถางนะครับ ผักดีๆ ปลูกในกระถางนะครับ แล้วก็มีความทนทานต่อ สภาพอากาศแล้วก็โรคนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับผักนะครับผมในกระถางนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ